สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งความสวยงามกันที่หน้าบ้านนะครับผมหลังจากที่เราเขียน logic เสร็จหมดแล้วนะครับผม nav bar นะครับผมนี่เลยเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้นะครับผมแล้วค่อยแสดงเมนูแบบยอดขายยอดฮิตอะไรก็ว่าไปนะครับเริ่มจากด้านบนนะครับ nav bar นะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผม
ขอบคุณที่ตามมากๆครับ ดูทุกๆคลิปนะครับผม
ขอบพระคุณมากๆนะครับผมคุณไตเติ้ลนฤพจน์นะครับถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับที่ร่วม donate เข้ามานะครับผมให้กับรอยไถพัฒนานะครับผมสู้กันต่อสู้กันต่อสู้ไปด้วยกันนะครับผมมาเริ่มเลยนะครับผมที่โฟลเดอร์ client ครับ <laughs> เปิด VS Code ของเราขึ้นมา src ครับผม component เดี๋ยวผมรอนะครับผม component main nav นะครับผม main nav ผมรออยู่ตรงนี้นะครับผมรออยู่ตรงนี้ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับผมโฟลเดอร์ client ครับ src ครับผม component ครับ main nav ครับจริงๆผมเห็นแล้วผมก็อยากจะแยกอีกนะ <laughs> แต่ผมว่าเอาเท่านี้ก็พอแล้วนะครับพอแล้วนะครับผมแยกได้เรื่อยๆนะครับแยกได้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมขอเริ่มตั้งแต่ BG Green เลยนะครับขอเปลี่ยนเลยนะครับผมขอเป็นสีขาวแล้วกันนะครับผมขอเป็นสีขาวแล้วกันทุกท่านแต่งได้ตามสไตล์ตัวเองเลยนะครับผมเรียกว่าไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับผมขอเติมเงานิดนึงนะครับผมเท่านี้ก็โอเค clean นะครับผมจะขอแต่งเป็นกลางๆเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับผมท่านใดที่ใช้ UI component เนี่ยจัดได้ตามความสวยงามเลยนะครับผมสิ่งที่ผมจะมีเขียน logic นิดเดียวก็คือในส่วนของ register กับ login นะครับผมที่เอามา ternary นิดเดียวนะครับผมถ้า login แล้วให้แสดงเป็น drop down list profile อะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขอแต่งตรงตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ home shop cart ตรงนี้ไปเลยนะครับปุ่มตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนจากลิงก์เฉยๆเนี่ยเป็น nav link เฮ้ยต่างกันยังไงนะครับผมต่างกันยังไงขอแต่งตัวเดียวพอนะครับผมที่เหลือเนี่ยไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นนะครับผมเดี๋ยวผมขอเติม class name ก่อนขออนุญาต enter ลงมาเดี๋ยวผมจะมีเปลี่ยนเป็น nav link แล้วก็เขียนฟังก์ชันตรง class name สักเล็กน้อยนะครับผมแต่ขออนุญาตเติม class name ให้เห็นภาพก่อนนะครับผมให้เห็นภาพก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอใช้เป็น bg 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 ไม่ bg bg เดี๋ยวใส่ตอนอ่ะเดี๋ยวนะครับผมตรงนี้ก่อนนะครับผมคือทำไมผมถึงสับสนนะครับเดี๋ยวมันจะมี ternary เรื่องของการ active กับไม่ active นะครับผม active ก็คือคลิกอยู่ที่ลิงก์นี้นะครับเราก็จะไฮไลท์เข้าไว้นะครับผมถ้าเราคลิกที่ไปที่ shop นะครับผมเราก็จะไฮไลท์ที่ปุ่ม shop อย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราแต่งตรงนี้ก่อนผมยังคิดอยู่ผมจะ step ยังไงดีนะครับผมขอเป็น bg ขอไว้ด้านหน้านะครับขอไว้ด้านหน้านะครับผม bg gray 200 เอา นี่มันโลโก้แต่งผิดนะครับผมโอ้ยเอาแล้วเปิดหัวมาก็ไม่ดีแล้วนะครับเปิดหัวมาก็ไม่ดีแล้วนะครับผมโลโก้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาเอาไว้งี้แหละนะครับผมเดี๋ยวมาแต่งตรงลิงก์ตรงนี้โอ้ยชีวิตนะครับผม อ่ะตรงนี้นะครับลิงก์นี้นะครับผม ขอ class name มาหนึ่ง class name ครับ bg gray ครับผม ทุกท่านก็ตามสไตล์ของตัวเองนะครับผมตามสไตล์ของตัวเองนะครับผม bg gray แล้วมันดูชิด ชิดซ้ายชิดขวาชิดบนชิดล่างเกินไปก็จัดไป px py นะครับผม px ก่อนนะครับผมสักเท่าไหร่ดี ลอง 3 ดู เออเข้าท่านะครับผม py ก็คือบนล่างนะครับผมสัก 2 ก็ได้อยู่ได้อยู่นะครับผมแล้วก็ rounded สักหน่อยนึงก็คือเติมความโค้งมน โอเค ถ้าอันนี้คือถ้า active เราก็จะไฮไลท์เขาเราจะไฮไลท์เขาเดี๋ยวขอเพิ่ม text นิดนึง text sm ตัวเล็กเนาะ small เนาะนะครับผม ไอ font นะครับผมฟอนต์เป็น medium ไม่ต้องสมฐานะนะครับผมถ้าโบเนี่ยมันก็คือสมเกียรติ ถ้าฟอนต์โบก็คือสมเกียรติสมฐานะ เดี๋ยวผมขอ ตัดแถวลงมานะครับผม เข้าคร่าวประมาณนี้เข้าคร่าวประมาณนี้นะครับผมอยากจะเติม hover อยู่นะครับผมแต่เดี๋ยว ก่อนนะครับอ่ะปุ่มอื่นปุ่มที่ 2 ปุ่มที่ 3 ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยก๊อปวางเอาตัวที่ 1 ให้มันแจ่มก่อน นะครับผมทีนี้ตรงลิงก์ครับผม ผมจะขอเปลี่ยนเป็น nav link จาก React Router DOM กดคลิกครับ ปิดหัวปิดท้ายด้วยนะครับผมเป็น nav link นะครับผมเดี๋ยวเขาจะมี is active ให้เราเล่น เขาจะมี is active ให้เราเล่น เดี๋ยวผมขอ เขียนตรง ผมจะขอ enter ตัวนี้ลงมานะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ก่อน คอมเมนต์ตัว class name ที่เราเขียนเมื่อตะกี้นี่นะครับผมแล้วคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับผมมาตรงนี้ครับ หลัง class name ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเขียนฟังก์ชันกัน <laughs> มันเขียนได้ด้วยเหรอ เขียนได้นะครับผมเขียนได้นะครับผม เราจะเช็คถ้าเขา active อยู่ก็คือกดคลิกอยู่เนี่ยนะครับผมเราก็จะให้เขาแสดงเป็นลักษณะนี้แหละนะครับผมถ้าไม่ก็จะแสดงเป็นตัวธรรมดานะครับผมโอเคนะครับผมปีกกาแรกคือเราจะเขียน JavaScript ปีกกาที่2นะครับผมเดี๋ยวเป็น arrow function ก่อนเอาอย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วข้างในครับผมรับ is active เห็นไหมฮะนี่เขามีให้เราเลยนะ is active is pending เดี๋ยวเอา is active ก่อนก็คือถ้าคลิกอยู่นั่นแหละนะครับผมตรงนี้ครับ ไม่มีปีกกาไม่มีวงเล็บนะครับ ผมจะหลังลูกศร arrow ผมจะ enter 2 ครั้งนะครับ 1 2 ตรงนี้ครับ is active ที่เรารับมาเนี่ยนะครับผมถ้าผมจะขอ enter อีกนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็น จริงนะครับผมให้แสดงตัว T ตามสไตล์นะครับผมถ้าเงื่อนไขเป็น false ให้แสดงตัว F โอเคนะครับ กดคลิกครับ อ้าวไม่มีอะไรเลยโอ้โหน้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลจะโชว์สักหน่อยจะโชว์สักหน่อยนะครับผมโอเคขออนุญาตย้ายตัวนี้ครับ มาไว้ในตัว to ครับผม <laughs> ลิ้นพันกันลิ้นพันกันนะครับผมย้าย class name ของเราครับผม มาไว้ที่ตัว true โอเคนะครับกด save ครับ นี่คือโดนคลิกอยู่ นะครับผมลองกด shop ครับ หายไปแล้วนะครับผมลองเอาตัว F ออกก็ได้ครับ มันจริงๆมันไม่ใช่ string นะมันเป็น class name มันเลยไม่แสดงตัว T ตัว F นะครับถ้าคลิกครับเขาก็จะไฮไลท์ถ้าคลิกที่อื่นครับ ก็คือไป shop ไป cart เขาก็ไม่โดนไฮไลท์แล้ว โอเคนะครับโอเคนะครับ โอเคทีนี้ผมจะขอใส่ hover นิดนึงนะครับผม hover นิดนึง นะครับ สำหรับ false ครับผมก็คือไม่โดนคลิกนะครับผมเราก็ทำเหมือนเดิมนี่แหละนี่ก็เหมือนเดิมนี่แหละเอามาวางเลยครับผม แต่เอา background ออกก็ได้นะครับเอา background ออกเท่านี้ ก็ดูดีแล้วนะ โอเคไหมครับ แต่ผมจะขอแต่งถ้าไม่โดนคลิกสักนิดนึงนะครับผม ถ้าไม่โดนคลิก p x p y อะไรเอาใส่ hover นิดนึงครับผม hover bg g 200นะครับผม ก็โอเคนะก็โอเค แล้วผมจะลบทำไมผมไม่เติม hover ด้านหน้า ก็แจ่มก็แจ่มนะ โอเคไหมครับผมยากไหมครับยากไหมครับตรงนี้ยากไหม จริงๆผมไม่น่าลบนะ ผมขอมาไว้ด้านหน้าเป็นเพื่อนกันแล้วกัน เพื่อนเขาอยู่นี่นะครับผมจริงๆเติมแค่ cover ไปด้านหน้า ก็แจ่มละ ก็ได้อยู่นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป ก็เหมือนกันครับผม enter ลงไปเลย เปลี่ยนเป็น nav link ครับผมแต่จริงๆก๊อปนี้มาเลยนะ ให้ดูปีกกาด้วยนะครับดูปีกกาด้วยนะครับก๊อป nav link ของตัวบนมาครับผมมาแทนลิงก์เฉยๆตัวนี้ เปลี่ยนตรงนี้เป็น nav link ลองคลิกดูครับ เข้าท่าเว้ย เว้ยเข้าท่าเว้ย โอเคนะครับโอเคไหมครับ ทุกท่านก๊อปดีๆครับตรงนี้นะครับผมรอตรงนี้นะครับผม ชื่นใจ <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะครับดื่มอะไรนะครับผมดื่มเปปทีนนะครับผมเปปทีน ตัวต่อไปก็คือกันนะครับผม nav link มาจนถึงปีกาก่อน to เนี่ยนะครับผม เอามาแทนตัวนี้เลย เปลี่ยนด้านล่างด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผม น่าจะเรียบร้อยแล้วนะทำไปเล่นไป ทำไมล่ะ ทำไมคลาสไม่อันนี้ล่ะ ตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับคลาสเนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา เพราะว่าอะไรนะครับผมเขาจะมี โอ้ยอันนี้คลาสอยู่ตรงนี้นะครับผมเขาจะมี relative ครับผมที่เราจะต้องใส่ นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ไอตัวเลขไอสินค้าเรามันหายไปแล้วลองกดเพิ่มดูครับ อ้าวมาเฉย มาได้ไงล่ะ เอาจะโชว์สักหน่อยนะครับผมแล้ว relative ยังไม่ได้ใส่เลยแล้วมาได้ไง แต่ละมื้อแต่ละ day นะครับผม โอเคไหมครับผมมาก็ดี มาก็ดีเหมือนกันนะครับผมจริงๆมันต้องมี relative ด้วยนะนี่ นะครับผม ทำงานได้ไงวะผมขอ refresh หน่อย จริงเหรอ โอเคแม่ แกทำฉันขายหน้านะครับผมโอเคไหมครับผมนี่ของตะกร้ามาแล้ว ขอขยายจอใหญ่ดูหน่อยสิมันดูแปลกๆไหม ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมถ้าอยากจะขยับไปอีกหน่อยก็เติม m left m left อะไรก็ไปก็ได้นะครับผม ต่อไปมาดูฝั่งขวามือ ฝั่งขวามือนี่สองตัวนี้ตัวดีเลยนะครับผมสองตัวนี้ตัวดีเลย นะครับผม ก็ก๊อปมาคือเดิมครับก๊อปมาคือเดิม nav link โอเคนะครับ enter ลงมา enter ลงมาก่อนไกลๆเลย เหมือนเดิมครับผม link ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น nav link ครับด้านล่าง โอ้เห็นหน้านี้แล้วก็อนาจใจ โอ้ยชีวิต <laughs> ผมเห็นแบบนี้ผมก็ไม่กล้าล็อกอินนะครับผม เว็บปลอมเว็บเถื่อนดีกว่า <laughs> ไม่กล้า register นะครับผม อ้าว ต่อไปครับตัวนี้ก็เหมือนกัน enter ลงมา ปีกกานะครับผม nav link จนถึงปีกกานี่เนาะก่อน to นะครับผม เอามาแทนเลยครับ ตรงท้ายก็เติม nav แล้ว โอเค เออ เข้าท่าเว้ย ถ้าใช้ UI component ก็จบแบบสวยๆแจ่มๆนะครับผม เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับผม register login ของเราแจ่มแน่นอนนะครับผมแจ่มแน่นอน โอเค ต่อไปนะครับผมถ้าล็อกอินแล้วเราก็จะให้ 2 ตัวนี้หายไปนะครับผมไว้ EP หน้าเจอกันนะครับผม EP หน้านะครับผมโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแต่ง nav link นะครับผมแล้วก็ใส่ตัว is active นะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับผมผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งมากนะครับผมคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมฝากกดลิเกนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอยไถพัฒนาช่องเกษตรอินทรีย์ช่องนี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ